สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีของแรงนะครับมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ร่วมบุญนะกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับ พระราชมงคลวชิรปัญญา หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะครับ อายุ หนึ่งร้อยห้า ปีนะวัดทุ่งนาใหม่ตำบลยางค้อมอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลวงปู่อิ่มนะท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ สืบสายพุทธาคมนะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขันนะฮะพระอมตะเถราจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมของทางภาคใต้นะครับนะร่วมสืบสานตำนานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับอมตะเถราจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษนะครับสำหรับประวัตินะของการจัดสร้างเหรียญเจ้าสัวนะครับของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วนะครับซึ่งปัจจุบันมีราคาเช่าหาอยู่ที่หลักล้านบาทขึ้นไปนะครับตามบันทึกของวัดนะฮะที่ได้ กล่าวว่านะฮะ ตำนานของการสร้างเหรียญเจ้าสัวนะครับ จัดสร้างนะครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ สร้างนะเพื่อแจกเป็นที่ระลึกนะฮะในงานทำบุญฉลองอายุครบเจ็ดรอบของหลวงปู่บุญ โดยแจกเฉพาะผู้ที่ร่วมบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนมากนะซึ่งไม่ได้แจกทุกคนนะครับนะด้วยเหตุนี้นะครับนะผู้ที่ได้รับแจกส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าบดีนะเป็นเจ้าขุนมูลนายนะครับเป็นเจ้าสัวนะฮะก็จะมี หลายท่านนะอย่างเช่นนะเจ้าสัวชมนะฮะเจ้าสัวหยุดนะเจ้าสัวโป๊ะชมพูนิตเจ้าสัวเป้าบุญญานิตและกำนันแจ้งนะทุกท่านที่ได้รับ แจกเหรียญรุ่นนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยนะเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าขุนมูลนายนะเป็นเจ้าสัวทุกท่านจึงมีความเชื่อในสมัยก่อนว่าผู้ใดนะที่ได้เช่าบูชาเหรียญเจ้าสัวนะฮะในภายภาคหน้านะจะได้เป็นเจ้าสัวร่ำรวยนะมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีค้าขายดีนะมีโชคลาภนะครับนี่คือความเชื่อนะของคนที่เช่าบูชาเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วครับวันนี้นะครับสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะฮะของหลวงปู่อิ่มนะซึ่งเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นหนึ่งหรือรุ่นแรกนะครับนะราคานะร่วมบุญนะเพียงเหรียญละสามร้อยบาทนะครับใครเอาหนึ่งเหรียญนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเอาสองเหรียญนะค่าส่งห้าสิบบาทเอาสามเหรียญเก้าร้อยบาทพร้อมโอนเงินผมจะส่งฟรีนะครับใครไม่สะดวกโอนเงินนะฮะสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับนะผมได้มาแบ่งปันด้วยกันนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นเนื้อชนวนโบราณนะสร้างน้อยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับวัตถุประสงค์ก็ดีนะครับร่วมก่อสร้างนะครับ กำแพงนะที่วัดทุ่งนาใหม่นะกับพระมหาเถระผู้เฒ่านะฮะ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะครับหรือพระราชมงคลวชิรปัญญานะครับรุ่นนี้นะฮะสร้างนะเพื่อฉลองนะฮะในวาระพิเศษนะวาระที่หลวงปู่อิ่มนะครับท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นะเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชมงคลวชิรปัญญานะเป็นวาระสำคัญนะของหลวงปู่อิ่มด้วยนะครับนะและรุ่นนี้นะครับได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไปแล้วนะครับ เมื่อวันอาทิตย์นะครับที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับปลุกเสกไปแล้วนะเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะครับนะพร้อมเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนที่ทางทีมสร้างนะเขากำลังจัดส่งมาให้ผมนะฮะ ก็คงจะรอพระอยู่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คิดว่าน่าจะพร้อมส่งนะฮะให้พี่ๆทุกท่านนะได้ร่วมบุญกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้นะในช่วงเช้านะครับผมได้ทำการโพสต์รูปลงไปนะในทาง YouTube นะก็มีพี่ๆหลายท่านนะสนใจเข้ามาร่วมบุญกันเป็นจำนวนมากนะซึ่งผมก็เกรงว่านะพี่ๆหลายท่านนะครับที่ไม่ได้ดูโพสต์นะแล้วก็จะจองไม่ทันผมก็เลยรีบนะมาทำคลิปวิดีโอนะลงให้ พี่ๆทุกท่านนะได้รับชมกันโดยพร้อมเพรียงนะครับใครที่นะอยากจะเช่าบูชานะเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นแรกนะของหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะครับ จัดสร้างน้อยนะครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับที่ผมได้มาวันนี้คือรายการที่เจ็ดนะครับเป็นเนื้อชนวนโบราณรับประกันความสวยความเข้มขลังนะเมื่อวานนี้มีพระเกจิอาจารย์นะจากแดนใต้นะฮะร่วมปลุกเสกถึงสิบสองรูปนะฮะรูปที่หนึ่งคือหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธแห่งวัดทุ่งนาใหม่ครับ รูปที่สองคือ หลวงพ่อถาวรถาวโรวัดมุจรินทราวาสนะรูปที่สามนะพ่อท่านเกษมเขมจาโรวัดมะม่วงตลอด รูปที่สี่พ่อท่านข้องอินทโชโตวัดเขาตาวรูปที่ห้าพระอาจารย์สมนึกฉันทธรรมโมวัดหงบนนะฮะรูปที่หก พระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดถ้ำพุทธโกสีรูปที่เจ็ดพระอาจารย์อำนวยพรหมทองวัดคลองน้ำเจ็ดรูปที่แปดพ่อท่านพร้อมกิติโกวัดปากแจ่มรูปที่เก้าพระอาจารย์อำนาจวัดเขาสามล้านรูปที่สิบพระอาจารย์นิพนธ์วัดลอน จังหวัดพัทลุงรูปที่สิบเอ็ดพระอาจารย์เกิ้งสัมวโรที่พักสงฆ์ควรไม้บองรูปที่สิบสองพระอาจารย์หมีทิตธรรมโมวัดห้วยลาดนะครับรับประกันความเข้มขลังนะครับรุ่นนี้นะครับปลุกเสกกันอย่างเข้มขลังนะเป็นชั่วโมงเลยเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ วิดีโอนะวิธีพิธีพุทธาภิเษกเนื่องจากว่า ไม่มีท่านไหนไลฟ์สดเลยเมื่อวานนี้นะฮะที่สอบถามไปในทาง ทีมผู้สร้างก็ไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะเขาถ่ายเพียงภาพนิ่งออกมาผมก็เลยได้เฉพาะภาพนิ่งนะครับออกมาให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับนะใครที่นะครับอยากจะร่วมบุญนะฮะเปิดแบ่งปันนะย้ำราคาอีกรอบนะฮะเพียงเหรียญละสามร้อยบาทนะครับเอาหนึ่งเหรียญนะมีค่าส่งห้าสิบบาทเอาสองเหรียญมีค่าส่งห้าสิบบาทเอาสามเหรียญนะ เก้าร้อยบาทพร้อมโอนเงินผมจะส่งฟรีนะครับ ใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้ให้รีบเลยนะเนื่องจากตอนนี้มียอดจองเข้ามาเยอะมากๆนะจนผมไม่สามารถเขียนลงบิลได้ทันเลยผมจึงต้องปลีกเวลาที่จะทำการเขียนบิลรายชื่อนะครับมาอัดคลิปนะเนื่องจากว่านะพี่ๆหลายท่านอาจจะจองไม่ทันเพราะว่ายอดจองเข้ามาเยอะมากนะผมต้องรีบทำคลิปให้ดูให้ชมกันก่อนนะครับนะโอเคนะครับนะวันนี้ตูมตามกับ Channel นะครับโบรีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้มาบอกบุญเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ